คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะตอนนี้เอสก็มาอยู่ที่บ้านของอาจารย์ยอดสูตรคำนวณแม่นๆนะคะ ที่บ้านปวงตึกนะคะท่านผู้ชมตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เป็น อาจารย์ยอดคนละที่กันนะคะ เพราะว่าวันก่อนแอดก็นำเสนออาจารย์ยอดอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนออาจารย์ยอดอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็นำเสนอนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเลขก็มีตัวที่เข้านะคะ83นะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็ตัดออกนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยพลาดไปในงวดที่ผ่านมานะคะ วันนี้อาจารย์ก็เลยอยากจะแก้มือใหม่นะคะ ท่านผู้ชมอยากจะให้ FC ของช่องละออง channel โชคดีไปด้วยกันนะคะ ก็เลย แอดก็เลยมาตามต่อให้นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์ยอดนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆมานะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดก็มากับป้าหยัดนะคะ พูดคุยกับอาจารย์ยอดพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ยอด สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์งวดที่ผ่านมา
คืองวดที่ผ่านมาก็ผมตัดแค่เลขเดียวเอง ครับ
อ๋อ
มันจะหลุดไปเลยตามธรรมดาชุดหนึ่งมันจะมีอยู่ประมาณ10คู่
อ๋อ
ชุดหนึ่ง10 คู่บางทีก็ล่างบนไม่บนก็ล่างบางทีก็ล่างบน
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ชุดนี้ผมอาจจะไม่กล้าตัด ก็ตัดก็เหลืออยู่แหละเลข ตัวเดียวท่านดูเอาเองครับ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละ คิดว่าตัวเดียว คิดว่ามาแน่แหละชุดนี้นะตัวเดียวครับ
อ๋อค่ะ
คือผมพยายามตัดจนไม่รู้จะว่ายังไงดีแหละครับ อาจารย์คนไหนที่เก่งๆก็ช่วยผมตัดเลขประมาณ10คู่เนี่ยออกให้ด้วย
อ๋อ ค่ะ
มันจะเหลือเหมือนกันกับผมไหมครับ
อ๋อจ้ะ
พอจะได้ของขวัญให้ FC ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องที่
อ๋อ รับชมเนาะ
รับ ที่เสี่ยงโชคขอให้ท่านได้มีโชคมีลาภครับ
ใช่ค่ะ
ผมอยากจะให้ท่าน
ต้น
อยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเคยทำมาแล้วไม่เคยหลุดมาเพิ่งหลุดที่งวดแล้วนี่
จ้ะ อ๋อ ค่ะ
คือ งวดก่อนๆมาตัดประมาณ5-6เลขมันยังอยู่งวดที่แล้วนี่ตัดออกเลขหนึ่งก็หลุดไปเลยครับงวดนี้ผมก็เลยไม่กล้าตัดนี่ก็ให้เต็มไปเลยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ ให้ชุดเต็มมาเลยเนาะอาจารย์
ผิด ให้ชุดเต็มไปเลยครับ
ค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็พลาดเนาะตัดตัวที่เข้าออกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ เขาพลาดครับครับ ตัดตัวที่เข้าออกครับ
ก็เลยหลุดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ก็เลยหลุดเลยนี่ก็นี่อันนี้ก็ตัดเหมือนกันงวดแล้วก็ตัดอยู่ประมาณ
อ๋อ
หลายเลขอยู่แต่งวดนี้ผมก็ตัดอยู่ผมจะวงไว้เลยดูเอาครับ
ค่ะ อ๋อ
คิดว่าตัวเดียวแหละงวดนี้นี่ จะให้แบบใน
อ๋อ
ส่งท้ายปีเก่า
อ๋อจะให้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
ครับ เนี่ย ตอนรับปีใหม่ครับก็ดูครับขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ไว้วางใจครับ
ของขวัญ อ๋อ
ให้ช่วยกำลังใจผมด้วยเพราะผม สู้กับเลขมานี่ว่าหลายปีหลายคือ รุ่นรุ่นกันก็ทำยังไงเขาก็ล่มกันไปหมดยังอยู่ผมคนเดียวเนี่ยแหละครับที่ทำได้นานที่สุดตั้งแต่สมัยวงล้อครับทลายพันงวดก็ไม่รู้เรื่องงวดเนี่ยคือจะนับไม่ครบ
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะอาจารย์
ทิฐิ ผ่านมานี่นับเป็นกระดาษเป็นปึกๆครับการทำทดลอง
อ๋อ ค่ะ
คือว่าเป็นร้อยร้อยงวดนี่ร้อยงวดนี่ผิดงวดหนึ่งผมจะไม่เอาคือร้อยงวดเนี่ยถูกทุกงวดผมจะใช้สูตรนั่นมาใช้ครับ
อ๋อคือว่าสูตรไหนเดินดีเราก็ใช้สูตรนั้นเนาะอาจารย์เนาะค่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่สูตรไหนเดินดีนี่ดีครับผมก็ใช้สูตรนั่นงวดที่แล้วคือพลาดจริงๆ
อ๋อ ค่ะ พลาดค่ะ
ก็นั่นแหละครับพูดกันจริง83กับ75นี่
อ๋อ
คือผม ดูไปก็คิดว่ารัก75เลยตัด83ออกก็หลุดไปเลยครับ
อ๋อก็เลยพลาดนะอาจารย์เนาะ
เลยพลาดไปเลยแต่งวดนี้ผมไม่กล้าตัดคือทำยังไง คือเขาออกทางนู่นเราทำทางนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> แม่นะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ก็
ครับก็ไม่เป็นไรครับก็ต้องไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
พูดอันจริงผมไม่อยากจะ นี่อะไรคืออยากให้ท่านดูไปเรื่อยๆครับแนะนำไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็จะ
ค่ะก็อยากจะให้ FC ถูกกันทุกคนนั่นแหละเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกทุกคนครับก็อยากให้ทุกคนนั่นแหละครับนั่นแหละก็อยากให้ถูกผมไม่ได้หวงวิชาหวงอะไรหรอกใครอยากเรียนอยากอะไรก็มาเรียนเขามาเรียนกันเยอะแยะแต่เอาไปไม่ได้ครับผมก็ไม่หวงวิชาอะไรหรอก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับอยากให้มีอาจารย์หลายๆอาจารย์มาช่วยกันทำช่วยกันคิดครับ
คิดค้นหาสูตรตัวเด็ดๆมาฝาก FC เนาะ
หาสูตรตัวเด่นๆมาฝากกันครับคือทำยังไงก็พวกเราก็ช่วยกันครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ผมไม่หวงวิชาคือวิชานี่ถ้าใครทำได้นี่ผมจะมีสูตรคือไม่ให้ผิดเลยถ้าไรร้อยปีก็ไม่ผิดครับแต่มาช่วยกันตัดครับ
อ๋อ
มีสูตรครับมีสูตรอยู่ครับ
เพราะว่า ตัวเลขเข้าแต่ว่าเราตัดตัวที่ถูกออกเนาะอาจารย์เนาะ
ก็เรา นั่นแหละคือเราตัดนี่ตัดตัวผิดอย่างเดียว
ก็ถ้านี้เอาใหม่ค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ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 นั่นแหละช่วย
งวดนี้ก็คำนวณเสร็จแล้วใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
คำนวณเสร็จแล้วครับก็ดูเอาเองครับผมคิดว่ามันก็อยู่ตัวหนึ่งแหละครับ
อ๋อ
ก็อย่าไปเชื่ออาจารย์นักอาจารย์ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกก็
ค่ะ
ผมทำได้อย่างนี้ก็ให้ท่านอย่างนี้
อ๋อ
งวดนี้ผมจะให้3ตัวไปด้วย สองคู่ครับ
อ๋อ
ดูเอาเองครับ
ค่ะ ค่ะมีตัวไหนบ้างคะอาจารย์นะ
มี451 651ครับเลขตัวนี้จะงามถ้ามันออก51มาปั๊บ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มันจะออกแค่นี้แหละครับเลขงวดนี้
อ๋อสาม
มันจะออกตัวอื่นไปไม่ได้ครับสามตัว
ค่ะสามตัวคือ451 กับ651 เนาะ
451 651 อาจารย์ไหนทำได้ตรงๆเหมือนผมก็ บอกผมด้วยนี่เบอร์ผม
ได้ตัวเดียวกันเลยค่ะอาจารย์วันนี้แอดไปเอาที่ไอ้วัดร้างกลางป่าค่ะเพราะว่าไปเซ่นไหว้ปุ๊บจะมองเห็นตัวเลข451เหมือนเลขของอาจารย์เลยค่ะ
ได้ วันนี้วะ
แอดยังไม่ได้ตัดต่อคลิปค่ะ
ใช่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 ครับครับครับนั่นแหละถ้ามีอาจารย์ไหนเก่งๆใช่
<laughs> ถ่ายมาแล้วค่ะ จ้า ตรงกันเนาะ ก็ไม่แน่ค่ะอาจารย์งวดนี้อาจจะเข้าปังๆก็เป็นได้เนาะ
นั่นนะ นั่นแหละบางทีอาจจะยกหน้าให้อาจารย์บ้างนี่นะ
ค่ะ อาจารย์ FC เข้าใจค่ะก็มีตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องปกติค่ะเนาะ
<laughs> ครับครับ ครับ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 ก็ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหนักหนาหรอกแต่ผมก็ทำตามภาษาของผมไปแค่นั้นแหละคือ
ค่ะ
ใช่เวลาว่างทำเล่นไปอะไรไปก็มันก็เข้ามาชอบเล่น
อ๋อเพราะอาจารย์ก็ชอบ คำนวณสูตรเนาะ
คำนวณครับ
ค่ะ
ดีกว่าเอาสมองไปใช้ทางอื่นไปกินเหล้าเมายา
<laughs> ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
<laughs> ครับครับ
คนชอบหวยก็จะหาแต่ตัวเลขนะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ ครับครับแต่ผมไม่เคยเล่นนะพูดจริงๆผมทำได้ไหม
เดี๋ยวเรามาดูตัวเลข กับอาจารย์ยอดแม่นๆนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็งวดประจำวันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2564นะคะก็คำนวณได้แล้วนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ ตัวเด่นจะมี40 51และก็62นะคะ แล้วก็ตัวรองจะมี70 73 37 81 48 84แล้วก็92นะคะคือตัวรองใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับครับใช่ครับ
ค่ะแล้วก็3ตัวมี451กับ651นะคะ
อืม
แล้วก็
ดูเอาพี่น้อง
ค่ะเลขวิ่งให้มา0กับ1บนล่างนะคะวิ่งบนล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับบนล่าง
0 1บนล่างนะคะท่านผู้ชมเลขวิ่งนะคะแล้วก็เบอร์โทรของอาจารย์ยอดนะคะท่านผู้ชม เบอร์โทร083 346 21711นะคะ
ครับ
083 462 1711นะคะเป็นเบอร์โทรของอาจารย์ยอดนะคะท่านผู้ชมสำหรับ FC ที่อยากจะโทรหาอาจารย์นะคะก็สามารถโทรได้นะคะเพราะว่าเบอร์โทรวันก่อนก็โทรศัพท์เสียเนาะ
อืม โทรศัพท์หายหายมันหาย
โทรศัพท์หายนะคะท่านผู้ชมที่แอดลงให้วันก่อนเนาะ
อืม ครับครับครับ
ค่ะวันนี้อาจารย์ก็เปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะตัวเลขก็ ตัดให้อย่างดีแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ดีสุด สุดขีด
อ๋อค่ะเพราะว่าตัวเลขก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ
สุดขีดเลยเนี่ย คืออยู่ตัวเดียว อยู่ตัวเดียวนั่นแหละแต่ไม่อยากให้พี่น้องคิดเอาเอง
อ๋อค่ะ
บางทีอาจารย์อาจจะมีอาจารย์เก่งๆเขาอาจจะตัดของผมทิ้งก็ได้
อ๋อค่ะเพราะว่าตัวก็ตรงกับไอ้40ของปู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าแอดก็ซื้อไว้แล้วจ้ะ
แม่นบอก
ซื้อไว้แล้วค่ะอาจารย์ ตัวเด่น คือเลขของอาจารย์ ต้องกลับด้วยไหมคะอาจารย์ต้อง
ถ้ากลับได้ก็ดีถ้ากลับได้นะมันก็ดีที่สุดแหละนั่นนะ
อ๋อ ต้องกลับด้วยเนาะ
ครับครับครับถ้ากลับได้ก็ดีเพราะมันออกกลับบ้างแหละประมาณ
ใช่ อ๋อ
ใกล้จะกลับประมาณงวดสองงวดหรืออะไรนี่แหละปีหนึ่งอ่ะมันจะกลับอยู่ประมาณงวดหรือสองงวดนี่แหละแค่นั้นน่ะเคยกลับอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ ต้องซื้อกลับไว้บ้างนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะตับแตกนะคะเผื่อว่ามันจะมาตัวกลับเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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  ครับ ใช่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 กลับมันไม่หนักหนาอะไรหรอก
ก็ เรื่องตัวเลขก็เนาะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอะไรเนาะอาจารย์
ครับใช่แล้ว
ก็แล้วแต่บุญวาสนาด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับครับ ครับ
ค่ะอาจารย์เอาลงก็ได้ค่ะเพราะว่าตัวเลขของอาจารย์ก็เนาะเดินดีทั้งปีเพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมาหลุด
ครับ เพิ่งหลุดงวดแล้วถ้าไหวเต็มอย่างงี้
งวดเดียวเนาะ
ถ้าไหวเต็มอย่างงี้ก็อยู่แต่ไม่
อ๋อค่ะ
นี่งวดนี่ไม่กล้าตัดคือตัดแล้วแหละนี่ก็อยู่
อ๋อค่ะ
51ตัวเดียวนี่จะมันจะตรงไหมแค่นั้นนะ
จ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะ ว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เข้านะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ให้แคปไว้ลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าอาจารย์ก็ยังคงใจดีแบ่งปันแนวทางให้กับ
แบ่งอยู่ครับผมไม่หวงหรอกครับนั่นนะ
สมาชิกช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ
ครับ ผม
แล้วงวดนี้อาจารย์มั่นใจไหมคะอาจารย์
มั่นใจอยู่มั่นใจอยู่
คืออาจารย์ชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
คือ51เลยแหละครับ
5115 เนาะ
51 นั่นแหละนั่นแหละครับ
อ๋อเพราะว่าโอ้ยห้า
51 เลขสามตัวนี่งามทั้งสองแหละ 41
โอ้ใช่
451 651 นี่ชอบทั้งคู่
อ๋อ ตรงกันเปี้ยเลยอาจารย์
ถ้ามันออก ถ้ามันออก51มาเนี่ยก็ มันก็ต้องออกอย่างนี้อยู่เลยแหละ
ก็ดังแน่ๆเลยอาจารย์เนาะเพราะว่า
นั่นนะ นั่นนะขอให้ดังเถอะนั่นนะครับ
โอ้ยใช่เนาะจะได้
นะ
รวยๆยกช่องไปเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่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 
อาจารย์ก็อยากจะให้ FC โชคดีเนาะแอดก็อยากจะให้โชคดี
ใช่ให้โชคดีอยากให้นั่นนะใช่มี
ยกช่องรวยๆไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม
ด้วยกัน นะ อืม อืม
ก็งวดนี้อาจจะเข้าปังๆอีกก็เป็นได้เนาะอาจารย์เนาะเพราะว่า
ครับครับครับเพราะว่า มาถ่ายทำก็มาทำจนปลายปีแล้วถ้าได้ปีใหม่ๆมาแต่เริ่มต้นนะก็สวยมันก็มา
โอ้ ใช่ถ้าได้มาเริ่มต้นตั้งแต่มกราเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เราก็เริ่มต้นใหม่
นั่นนะใช่ใช่ปีหน้านี่ปีหน้าเนี่ยครับ
เดี๋ยวก็ ปีหน้าปี 65เนาะเพราะว่าจะสิ้น
ครับครับ
ปีแล้วเนาะ
จะสิ้นปีแล้ว
จะสิ้นปีแล้วนะใช่ค่ะ
30 เนี่ยก็นั่นน่ะ
ก็ไม่แน่เผื่อว่างวดนี้อาจารย์จะให้ของขวัญปีใหม่กับ FC ก็เป็น่ได้นะอาจารย์เนาะ
ครับ ใช ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะอยากจะให้อาจารย์อวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยค่ะอาจารย์
ครับขอให้ สมาชิกทุกช่องหรือผู้คอหวยทุกท่านก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภ ครับอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยครับขอให้ท่านสบายครับ ทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ